นะครับ ก็ทดสอบความแข็งแรงให้ดูกันชัดๆไปเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา unbox โรงเรือนอเนกประสงค์เนี่ยขนาดเล็กราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทที่ซื้อมานะครับ ทีนี้มันจะเป็นหน้าตายังไงผมก็ยังไม่ทราบ วันนี้จะมาแกะให้คุณดูว่ามันจะสามารถปลูกพืชชนิดไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็เหมาะกับชนิดไหนบ้าง แต่ก่อนอื่นเลย เรามาดูข้างในว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ในราคานี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าทำให้พี่น้องได้เห็น พอดีวันนี้นะฮะเดินทางไปซื้ออุปกรณ์นะครับ เพื่อมาทำน้ำหมักชีวภาพนะฮะผมก็เลยเฮ้ยตัวนี้ทดลองมา unbox ให้พี่น้องดูดีกว่า เราก็จะได้ของไว้ใช้แล้วก็ดีไม่ดีนะครับ ก็จะได้เห็นนะฮะพี่น้องก็ถ้าดีค่อยซื้อถ้าไม่ดีไม่ต้องซื้อนะครับโอ้ตัวนี้น่าจะเป็นขาตั้งนะครับ น่าจะเป็นชั้นวางนะ แล้วมันจะเป็นโรงเรือนด้วยเนี่ยนี่เป็นพลาสติกโรงเรือน เป็นแบบสำเร็จนะครับ อะไรอีกชิ้นต่อมา ว้าวโอ้หมดแล้วในกล่องหมดแล้วนะฮะคู่มือนะว่าประกอบยังไงนะประกอบครั้งแรกครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นวางนะครับ น่าจะวางแคนตัสได้ตะบองเพชรได้ แล้วก็พวกผักกินใบที่ป้องกันนะครับโรคและแมลงนะแต่ต้องลองดูอีกทีว่าอุปกรณ์พวกนี้ร้อนหรือเปล่า หรือจะเหมาะกับพืชชนิดไหนครับ การต่อนะก็แบบง่ายๆนะครับ เหมือนชั้นวางรองเท้าเหมือนอ่าราวตากเสื้อผ้าปกติ แต่นี่ง่ายยัดไปได้เลยค่ะนะเป็นจั่วนะ ตอนนี้นะครับผมวางชั้นก็คือจะวางแบบนี้และผมจะใช้ลวดนะครับแบบนี้แล้วก็คีมเนี่ยเพื่อจะล็อกนะครับ ทั้งสี่ด้านนะฮะแล้วก็ตรงกลางให้มันแน่นนะฮะมันจะแน่นกว่าเดิมนะหมุนเลยอย่างเงี้ยปุ๊บนะครับ จะทำให้แข็งแรงเดี๋ยวผมมาดูความแข็งแรงนะครับ ว่าแข็งแรงจริงไหมนะครับอ่าพังสะบอเหรออือนะครับ ก็ทดสอบความแข็งแรงให้ดูกันชัดๆไปเลย ไม่ได้รับการรีวิวนะครับเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่าเขาจ้างมาเป็นสปอนเซอร์นะลองดูว่าในราคาเท่านี้นะครับ แข็งแรงหรือเปล่า ถือว่าแข็งแรงนะครับ เบี้ยวไหมไม่เบี้ยวนะครับ ไม่ได้หลุดไม่ได้อะไรนะโอเค ก็ถือว่าแข็งแรงประมาณนึงนะแต่ตอนนี้เป็นห่วงเวลาลมพัดมาแค่นั้นนะครับมันจะโยกอย่างนี้หรือเปล่านะนะครับ ด้วยจากวัสดุแล้วนะครับ ก็ตามราคานะถ้าเราตั้งไว้กลางแจ้งเนี่ยไม่เหมาะแน่ๆแต่ถ้าตามระเบียงหอระเบียงคอนโดระเบียงที่พักเนี่ยอาจจะได้แต่แบบของเราเนี่ยกลางแจ้ง ผมเลยตอกนะครับ หลักยึดนะครับ ก็คือจะมีเหล็กข้ออ้อยที่ผมหาได้นะครับหรือจะเป็นไม้ไผ่นะที่เราหาได้เนี่ยก็จะล็อกนะครับ แล้วก็มัดลวดอีกทีนึงเพื่ออะไรนะครับ กันมันปลิวเนาะป้องกันไว้ก่อนนะครับนี่ ก็จะยึดกับขาทั้งสี่ข้างนะฮะไม้ไผ่เนี่ยที่มันยาวอยู่แล้วแล้วก็ยึดไปถึงบนบนสูงๆเลยนะฮะ อ่ะแล้วก็ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะฮะ ได้เลยนะครับแล้วก็มัด ยึดมันจะมีเชือกนะครับด้านหลังก็มัดยึดได้เลยเวลาที่มัดก็มัดยึดทั้ง ไม้ไผ่นะฮะที่เราตอกเป็นเป๊กไว้แล้วก็ ขาของชั้นนะฮะปึ๊บ ขาของชั้นนะไม่ใช่ขาของฉันนะ <laughs> ยิ่งออกเสียงไม่ค่อยแม่นอยู่ <laughs> ปึ๊บ นะฮะที่น้องๆได้เห็นนะครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับมือกล้องเข้ามาดูใกล้เลย ที่แรกนะฮะกะว่าจะวางเป็นอ่าเป็น พวกผักในกระมังนะฮะแต่อาจจะไม่เหมาะด้วยความอบนะผมเลยมองว่าเออ ตัวนี้นะครับก็ เป็นพืชที่เราชอบเหมือนกันก็คือแคนตัสนะครับ แล้วก็บางต้นก็มีมูลค่านะครับที่สูงเหมือนกันก็เลยอ่ะโอเคเอาที่เหมาะผมก็มองว่า น่าจะเหมาะกับแคนตัสนะครับเพราะว่าเขาทนร้อนได้นะแต่ถ้าเป็นพวกผักเนี่ยผมลองยกต้นพริกมาที่ผมเพาะไว้นะครับทีเนี้ยเหมือนว่าช่วงนี้มันยาวนะ แต่ต้นพริกของเรานะครับดูแลนะครับดีแล้วมันก็เหมือนจะเกินนะฮะถ้าจะใส่ได้เฉพาะด้านบน ผมเลยว่าเหมาะที่สุดในคลิปนี้ก็จะเป็นแคนตัสกับโรงเรือนแบบนี้แต่ถ้าเป็นโรงเรือนที่ใหญ่ขึ้น นะฮะมีระบบการถ่ายเทที่ดีกว่าก็ อาจจะได้ครับ ในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาดูนะครับโรงเรือนราคาเจ็ดร้อยแปดสิบเก้าบาทนะประมาณนี้นะฮะก็ถือว่า ใช้ได้นะครับกับพืช ชนิดนี้ส่วนพวกผักสวนครัวเนี่ยเรามีความรู้นะครับเรามีความสามารถนะฮะที่จะปลูกนอกโรงเรือนได้กินแน่นอนก็ฝากกดติดตามไว้เนี่ยในคลิปนี้อาจจะซิกแซกนิดนึงที่ไม่ใช่พืชที่กินได้นะครับแต่เป็นพืชที่ชอบนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมารีวิวเท่านี้นะครับสวัสดีครับ ก็สามารถปิดได้จ้า ชุบ ชุบ ไปแล้วครับสวัสดีครับ